นี่ผมจะพามาดูไก่แปลกๆนะครับ ที่ผมเลี้ยงไว้มีไก่อะไรบ้างนะครับ เราจะพาไปดูกันนะครับว่ามีไก่อะไรบ้าง นี่นะครับ ตัวแรกก็เจอเลยนะครับ ฟูฟูนะครับ ไก่ซิลกี้ เรียกว่าไก่ซิลกี้อเมริกานะครับ ตัวนี้เป็น รุ่นเด็กนะครับ นี่ครับอีกตัวหนึ่งนะครับ กำลังหากินเลยครับ รุ่นเล็กนะครับ อันนี้อยู่ที่ประมาณ3เดือนนะครับ 3-4 เดือน นี่นะครับ เดินมาอีกแล้วครับ อายุ 3-4 เดือนนะครับ อันนี้เป็นชุด เก็บไว้นะครับ เก็บไว้ทำพันธุ์นะครับ เดี๋ยวเรามาไปดูชุด ใหญ่เลยนะครับ ชุดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ นี่นะครับ เรามาดูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์นะครับ อายุได้7เดือนแล้วนะครับ กำลังรอเลยครับ ไก่นี้เป็นไก่เนื้อดำนะครับ ปรับปรุงพันธุ์มาจากไก่ซิลกี้ญี่ปุ่นนะครับ แต่อเมริกาไป ปรับปรุงพันธุ์มานะครับ เป็นไก่ซิลกี้อเมริกานะครับ จุดกำเนิดมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่า ประเทศอเมริกาได้ไปบีบ ไปปรับปรุงพันธุ์มาให้ขนฟูนะครับ ลักษณะของไก่ก็ จะมีเขาด้วยนะครับ ขนที่ขาก็จะเยอะครับ นี่นะครับกำลัง เป็นไก่ที่ เป็นไก่หนุ่มนะครับ ผสมพันธุ์เก่งมากครับตอนนี้ น้ำหนักของไก่ก็จะอยู่ประมาณ1กิโลถึง2กิโลครับ ประมาณนี้ครับ ตัวไม่ใหญ่ครับ ใหญ่สุดก็ประมาณ1-2กิโล อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ไก่ซิลกี้พวกนี้ก็จะมีสีหลักๆ ก็จะมีสีขาวนะครับ สีดำ สีน้ำตาล นะครับ แต่จะมีหลายสีนะครับ หลากหลายสี นี่ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นพ่อพันธุ์ อีกตัวหนึ่งนะครับ นะครับ เรามาดูกันสดๆเลยครับ ฟูๆนะครับ เป็นไก่ซิลกี้อเมริกานะครับ นี่นะครับ สังเกตได้ที่เขาและขนมันนะครับ ฟูมากครับ ขนคล้ายๆสำลีครับ เป็นขนสวย ครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูแม่พันธุ์ได้นะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นแม่พันธุ์นะครับ ที่กำลังกกไข่นะครับ ไก่พวกนี้ก็กกไข่เองนะครับ กกไข่เอง ฟักไข่เองนะครับ นี่นะครับเป็นแม่พันธุ์นะครับ แม่พันธุ์ไก่ซิลกี้นะครับนี่ฟักไข่เองนะครับที่ฟาร์มผมฟักไข่เองทุกตัวครับ นี่ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดให้ดูเลยก็ได้นะครับ เปิดให้ดูเลย นี่นะครับ นี่นะครับไข่ ก็จะกกอยู่อย่างนี้ประมาณ21วันนะครับ21วันก็จะแตกมาเป็นตัวนะครับ นี่ไม่ต้องพึ่งตู้ฟักเลยนะครับ แม่พันธุ์ตัวหนึ่งนะครับ ครับเราไปดูอีกเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับกำลังเรียกมากินข้าวครับเต็มนะครับ เยอะมาก ครับแม่พันธุ์ทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับ นี่เป็นสีขาวนี่จะเป็นสีบูครับสีออกสีเทานะครับขนจะฟูมากครับ ไก่พวกนี้จะเชื่องครับ ไม่กลัวคนครับ เป็นฝูงอันนี้มีแต่แม่พันธุ์นะครับ แม่พันธุ์ล้วนๆครับ แม่พันธุ์กับพ่อพันธุ์เราจะจับแยกกันนะครับเพราะว่าตัวผู้จะ สามารถ ทำให้ไก่เรา ยังไม่ มาแล้วครับตัวผู้มาแล้ว นะครับ ครับ นะครับดูบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ นี่จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ อันนี้เป็นสีบูนะครับ ตัวผู้นะครับ นี่นะครับ สีแปลกๆก็มีครับ นี่นะครับพ่อพันธุ์นะครับ พ่อแก่นะครับเป็นพ่ออายุเยอะแล้วครับตอนนี้ อันนี้เป็นไก่หนุ่มครับนี่พ่อหนุ่มพ่อพันธุ์ใหม่ เพิ่ง มีมานะครับ เพิ่งพร้อมทำนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูไก่แจ้นะครับไก่แจ้